อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง
และคำจำกัดความของปรัสนีรอบ End Game ก็คือ เงียบเงียบคนเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ
อย่ามาให้เจออีกเลย ที่ใช้ไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
เอาล่ะเห็นโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game แล้วคุณสายป่านคุณวุฒิจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกของคุณครับ
เพลงค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาล่ะเรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับ เพลง September นะครับของ Earth Wind Fire นะครับ เผยแพร่ออกมาในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ ตอบครั้งแรกจะตอบว่าปรัชนีรอบ End Game อายุเท่าไหร่
สี่สิบสองสี่สิบสอง สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสอง ปีเอาละตอบมาแล้วครับครั้งแรกอายุ สี่สิบสอง ปี ถ้าตอบถูก แปดหมื่นสี่พัน บาทจะเป็นของทั้งคู่ มาลุ้นกัน ปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุ สี่สิบสอง ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบถูกตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เธอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ได้ไหมเพราะว่าเวลารายการยังเหลือเลยอ่ะ
งง
ตอบเร็วจังเลยอ่ะ
แม่แล้วแม่เอกกี้นะกำลังจะแบบเอ็มมากกว่าฉัน
เออ เออ
มากกว่าฉันแน่ๆเลยอ่ะ
แน่ๆเลยอ่ะ
เออ
อ้าวน้องฉันอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย
ทำไมตัวเลขนี้ออกมาจากคุณวุฒิและคุณสายป่าน
โอ้ทำไมอ่ะ
ก็เพลง September อะค่ะดิสโก้มันยุค แปดสิบ
อ่า
ประมาณนั้น แล้วพอ แปดสิบ ปั่นก็เลยตีว่ามากกว่าปั่นสิบปีเพราะปั่น เก้าสิบ
อ่า
แต่ว่าปั่นตี สี่สิบสอง เพราะว่า ก็มันน่าจะมากกว่านั้นสักนิดนึงใช่ค่ะ
ไม่รู้ มันประมาณนี้แหละ
แปดสิบ
เออก็พูดตัวเลขนี้ออกมาโอ้โห
อะไรอ่ะ
มามาก
ตอบถูกแบบเป๊ะเลย
มามาก
ปรัสนียังตกใจเลยไปไปคุยกับปรัสนีหน่อย
ตกใจกันหมดเลยจ้ะ
งงเลยเนี่ย
ตื่นเลยจ้ะ
เป็นคนแรกเลยที่ตอบถูกแต่ครั้งแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งงอ่ะ
เอาล่ะปรัสนีรอบเอ็นเกมเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อธรากรสุขประเสริฐชื่อเล่นชื่อกลิ้งครับผม
คุณกลิ้งอายุ
ครับ
สี่สิบสอง ปี
ครับผม
แล้วทำไมคุณแต่งตัวออกมาเป็นแบบพี่เบิร์ดอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อเป็นอาชีพครับผม
เอาอาชีพคุณคือ
นักร้องก๊อปปี้ครับผม
อ๋อคุณเป็นก๊อปปี้โชว์ของพี่เบิร์ด
จ้ะ
โอ้โห เออเออเออเขี้ยวคุณนี่มีเหมือนพี่เบิร์ดเลยนะฮะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ทำไมถึงเลือกมาเป็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทำไมถึงมาเป็นก๊อปปี้โชว์ก่อนดีกว่า
อันดับแรกเลยก็เป็นนักร้องผับนะครับกลางคืนนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาเจอกับพี่เจเน็ตเขียวครับผม
อ่า อ๋อเจอคุณเจเน็ตเขียว
ใช่ครับผม
อันนั้นเจ้าแม่
ก็เจ้าแม่ก๊อปปี้เลย
ก๊อปปี้โชว์ อ่า
ตัวแม่เลยนะครับแล้วก็ไปเจอเพราะว่าผมตอนนั้นก่อนหน้านั้นจะมีพี่ไมเคิลตัง
อ่าแล้ว อ่า
นะฮะแล้วพี่เขาออกไปทำอัลบั้ม
อืม
ผมเองก็เข้าไปแทนพี่เขาเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องร้องเพลงก๊อปปี้ทุกๆศิลปินที่ที่โด่งดังในช่วงนั้นครับ
ครับ ครับ อ่าแล้วทำไมถึงเลือกมาเป็นพี่เบิร์ดอ่ะ
อ๋อก็จะเป็นจริงๆแล้วมีความรักในตัวพี่เบิร์ดอยู่แล้วแล้วก็ร้องเลียนแบบก็คือแอบฟังไม่ใช่แอบฟังแล้วฮะ ฟังแล้วก็เลียนแบบมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็พอมาอยู่พี่เจเน็ตเขียวก็มีโอกาสได้ร้องเพลง
อ่า ครับ
แล้วก็แต่งตัวแล้วก็มีเพื่อนสนิทบอกว่าเฮ้ย
อ่า
หรือไปทำเขี้ยวมาใส่สิ
อ่า
ใส่แว่นเหมือนพี่เบิร์ดสิ
เออ
ปกติผมอาจจะร้องเลียนแบบเฉยๆ
ครับ
พอเราลองใส่ดูเสร็จปั๊บ พอออกไปตอนแรกนะครับวันแรกที่ลองเลียนแบบพี่เบิร์ดออกไปเสร็จปั๊บคนกรูเข้ามาเยอะมากแล้วมาถ่ายรูปหน้าเวที ผมก็แปลกใจไป วิ่งเข้ามาทำไมวะ
เออเพราะปกติปกติเป็นก๊อปปี้คนอื่นก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่
ผมก็เลย ครับก็เลย
อ่า
หันไปมองที่จอมอนิเตอร์
ครับ
ผมก็ตกใจเฮ้ย
เออ
ทำไมเหมือนงี้วะ
เออ เออ
ผมก็เลยคิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผม จะ keep look นี้แหละ <laughs> แล้วก็
เออ
หากินกับ look พี่เบิร์ด นะฮะ
อ่า
หลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับผม
อ่าโอ้โหเอาล่ะแล้วเราจำแบบ character ของพี่เบิร์ดนี่เขาต้องทำท่ายังไงยิ้มยังไงไหนลองบอกนิดนึง
โอ้ก็ ศึกษากับวิดีโอครับวิดีโอคอนเสิร์ตแล้วก็
ครับ อ่าไหนลองยิ้มยิ้มแบบพี่เบิร์ด
ง่ายมากครับ
อ่ะอันนี้อ่ะเวลาพูดพูดให้เหมือนพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดก็จะพูดนุ่มๆนะครับก็สวัสดีครับ เบิร์ดเองนะครับรู้สึกว่าทุกคนยังรักเบิร์ดอยู่นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจที่ทุกคน มากันพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ ขอให้เจริญ
เสียงนุ่มๆแบบนี้
ครับ
อ่ะแล้วมีพี่พี่เบิร์ดมีประโยคแบบที่แบบพูดมาปุ๊บเป็นพี่เบิร์ดเลยไหม
อ๋อมีครับ
อ่า
ส่วนใหญ่จะยินว่าพี่เบิร์ดรักทุกคนนะจ๊ะ ยังรักอยู่นะครับ ยังห่วงอยู่ยังยังคิดถึงอยู่นะครับ
อ่า แล้วทำแบบนี้แบบเหมือนพี่เบิร์ดแบบมากๆขนาดนี้เคยเจอพี่เบิร์ดตัวจริงไหม
มีโอกาสเจอพี่เบิร์ดด้วยครับเพราะว่า จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บริษัทแกรมมี่
ครับ
นะครับก็ จับมือกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งทำโชว์แบบนี้ขึ้นมา
อ่า ครับ
ทำโชว์ก๊อปปี้ขึ้นมาแล้วผมก็ต้องได้รับหน้าที่ไปแกะ แกะ movement ต่างๆของพี่เบิร์ดนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ในคอนเสิร์ต Magic Memory
อ๋อ
นะครับเข้าไป ทีมงานได้พาผมเข้าไปนะครับไปเจอพี่เบิร์ด
อ่า
พี่เบิร์ดก็เพิ่งจะทราบว่าอ๋อ นี่เรามีก๊อปปี้ด้วยเหรอ
เออ
เขาก็แนะนำพี่เบิร์ดแนะนำเองครับว่า
อ่าครับ
จะเป็นพี่เบิร์ด ต้องเป็นตั้งแต่ตอนตื่น
อ่ายังไง
ถ้าจะเป็นพี่เบิร์ดต้องทิ้งไหล่เดินใจเดินเล่นกว้าง
ครับ
แบบนี้ไม่ใช่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดต้องอย่างนี้
อ๋อ
เชิดหน้า
อ่า
ทิ้งไหล่
อ่า
มอง อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อ่า เรียกว่าพี่เบิร์ดเป็นคนแนะนำเองเลยด้วยเอาล่ะแล้วก็เลยเรียกว่ายึดอาชีพก๊อปปี้โชว์พี่เบิร์ดนี้มาตลอด
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณกลิ้งมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.